สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เกมได้มีของแจกเฉพาะวันฮาโลวีนนะครับ one day only <laughs> วันเดียว โดยบอกกล่าวกันเมื่อเย็นวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ แจกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมวันฮาโลวีนนะครับ ก็คือในบ้านเราเนี่ย เริ่มตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มของคืนวันที่ สามสิบ ตุลาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมช่วงสี่ทุ่มนะครับ ก็ใครมาล็อกอินก็จะได้ของรางวัล อ่า เพิ่งมาบอก เพิ่งมาบอกกันนะเนี่ย ของรางวัลก็คือ มาให้ดูของรางวัลที่ให้นะครับ ของวันฮาโลวีนนี่ ของน้องน้องหนูแองเจลิก้า <laughs> ให้เป็นช็อกโกแลตมาเอาไปแลก เป็น Energy แล้วก็เป็น Premium Voucher นะครับ ที่เป็นสมุด training เอาไปแลกนะครับ สาม สามเล่ม โอเคครับ เออ ดีกว่าไม่ให้อ่ะโอเค เออ น่าจะให้มากกว่านี้ ให้เจ๋งกว่านี้ โอเคครับ ผ่านหูผ่านตามามีอะไรน่าสนใจ ผมก็จะมารีบมาบอกมาเลย <laughs> เพราะวันเดียวเองเนี่ย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านติดตามรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ